มาดูกล่องก่อนกล่องก็จะมี3ชั้นนะเพื่อนข้างล่างก็จะมีอุปกรณ์อีก มากมายนะครับ แต่ละชั้นนะครับก็จะ มีเหยื่อมีอะไรเก็บไว้เดี๋ยวเรามาดูชั้นที่1ก่อนเลยนะ ที่เหยื่อที่ผม ชอบใช้ผมก็จะเอาไว้ข้างบนนะครับเพราะว่าเวลาเราหยิบจับก็จะหยิบอะไรนะไม่ได้เปิดข้างล่างนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับผม Jack ตั้งเหลี่ยมBetraนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ส่วนวิดีโอนี้นะครับ มีเพื่อนๆขอมานะครับก็โดยส่วนตัวก็ขอสักหนึ่ง EP นะเพื่อนวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเหยื่อนะครับเพราะว่า ผม ได้ทำการ ลงคลิป YouTube Short นะครับก็คือเป็นคลิปสั้นนะครับเรื่องของการตกปลานะครับผมก็ เอาไปลงนะครับแล้วก็มียอดวิวเข้ามาแล้วก็มี น้าๆมีเพื่อนๆอยากเห็นเหยื่อนะครับช่วยรีวิวเหยื่อให้หน่อยนะครับว่าที่ใช้อยู่นะครับ มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็เลย จะมาทำเป็นคลิปรีวิวนะครับเหยื่อที่ผมใช้นะครับใช้จริงเลยนะ ก็ก่อนอื่นนะครับนี่ครับนี่คือกล่องเหยื่อของผมนะ ผมจะไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็น ติดลิขสิทธิ์สปอนเซอร์นะครับเนาะก็ กล่องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นี่เวลาผมไปตกผมก็จะใช้ นี่แหละ เหยื่ออยู่ในกล่องนี่แหละเนาะ เหยื่ออยู่ในกล่องนี้นะครับก็คือ ผมเนี่ยตกปลาเน้นเป็นชะโดเป็นหลักนะครับก็เลยจะเป็นสายชะโดหน่อยนะเพื่อนๆก็ หมายที่ใช้ประจำก็คือเขื่อนอุบลรัตน์นะเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากดูเหยื่อนะครับลักษณะของเหยื่อวิธีการใช้งานแบบไหนนะครับก็ ลองรับชมคลิปนี้ให้จบนะเพื่อนยังไงก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะเราพักเรื่องประกาศไว้สัก EP หนึ่งนะครับมาดูเหยื่อตกปลากันหน่อยนะครับ ไปครับ ครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับก็ก่อนอื่นนะเพื่อนๆก็ ไม่ต้องขอนะครับเพราะว่าไม่ให้นะครับ ผมก็ไม่มีใช้เหมือนกันนะครับ สำหรับกล่องตัวนี้ก็ดีนะครับแข็งแรงมากเลยนะสามารถนั่งตกปลาได้นะครับ ใช้เป็นเบาะนั่งได้แทนเบาะนั่งได้นั่นเองมันแข็งแรงมากนะ ก็สำหรับเหยื่อ มาดูกล่องก่อนกล่องก็จะมี3ชั้นนะเพื่อนข้างล่างก็จะมีอุปกรณ์อีก มากมายนะครับ แต่ละชั้นนะครับก็จะ มีเหยื่อมีอะไรเก็บไว้เดี๋ยวเรามาดูชั้นที่1ก่อนเลยนะ ที่เหยื่อที่ผม ชอบใช้ผมก็จะเอาไว้ข้างบนนะครับเพราะว่าเวลาเราหยิบจับก็จะหยิบเอาเลยนะไม่ได้เปิดข้างล่างนะครับ มาดูฝั่งนี้ก่อนนะ ฝั่งนี้ก็นี่ครับ ส่วนกบพวกนี้นะครับก็จะใช้เป็นแบบ กบกระโดดผิวน้ำนะครับนี่ เป็นผิวน้ำนี่รอยฟันปลานี่ เยอะมากนะครับมีประสบการณ์มากนะเหยื่อชุดนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็น้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะนะครับมันเป็นงานสำหรับชะโดนะตัวใหญ่มากนะครับนี่ ตัวนี้ก็เช่นกันนะแต่ตัวนี้จะหนักไปอีกนะเพื่อนดูนะครับ นี่รอยนี่ ได้ปลามาไม่รู้กี่ตัวแล้วนะเหยื่อตัวนี้ดูดวงเบ็ดนะครับ นี่ ก็ ใครสนใจอะไรก็ไปลองไปค้นหาดูเอานะเพื่อนๆเพราะว่า มันสปอนเซอร์ให้ไม่ได้นะครับเดี๋ยว ผิดลิขสิทธิ์ช่องตัวเองนะ แล้วก็มีตัวนี้เอาเบ็ดออก ยังไม่ได้เอาเบ็ดหาเบ็ดมาใส่นะครับนี่ครับ แล้วก็ลูกปืนก็ออกนะ มันเหยื่อ มันพังมานะครับนี่ตูดมันแตกมามัน ก็เลย มัน เวลากอมามันมาไม่ตรงนะเพื่อน ก็เลยตัดแต่งสักหน่อยเอาลูกปืนออกแล้วก็เดี๋ยวหาซื้อเบ็ดมาใส่นะครับดวงเบ็ดมาใส่นะ ต่อมา เหยื่อตัวนี้ เป็นสายนะเพื่อนเป็นสายเป็นค่ายเดียวกันกับตัวนี้นะ เป็นเหยื่อสายนะครับนี่ครับ ไว้ตกปลาคอกเวลาน้ำหลากนะครับ นี่ เหยื่อกระสูบที่ผมใช้ก็เป็นตัวนี้นะที่ผมไปตกกระสูบแต่มันค่อนข้างที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ก็ ตอนที่ผมสั่งซื้อเนี่ยเขายังมีแค่ตัวนี้นะครับสำหรับเจ้าของค่ายเขานะแต่ตอนนี้เขาผลิตออกมาตัวเล็กก็มีนะครับ นี่ ตกกระสูบนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น เหยื่อที่ผมดัดแปลงมาใช้กับชะโดนะครับที่แรกเป็นกบสายนะครับ ผมไม่ค่อยได้ตีปลาช่อนนะ ผมก็เลยแล้วเอาไปตีชะโดเนี่ย เวลาปลามันกลืนเข้าไปลึกๆนะครับมันชอบขาดนะครับ มันอมเหยื่อไปเนี่ยมันจะขาดนะครับก็เลยเอาใบพัดมาใส่นะครับ ก็เหมือนเป็นการกันฟันของปลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวจิกปลายางนะเพื่อน ดูกันไปยาวๆนะครับ หัวจิกปลายางนะครับนี่ครับไว้ตก ช่อนนะครับไว้ตกปลากายนะครับปลาขาวปลาอะไรพวกนั้นนะครับ อันนี้นี่เหยื่อที่ผมใช้ตีปลาช่อนตอนนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ดวงเบ็ดใหญ่มากนะดวงเบ็ดที่ถอดมาจากตัวนี้นะครับ นี่ เป็นกบไม้นะครับน้ำหนักมันเบาเกินนะครับใส่เบ็ดตัวเล็กตีไม่ออกเลยมันเบา นี่ส่วนตัวนี้ยังไม่ได้ใช้ ซื้อมาเก็บไว้นะครับนี่ แต่ก่อนหน้านี้ผมใช้สีนี้แหละโอ้แบบเย็นมากนะครับ นี่ดวงเบ็ด เรื่อยๆครับที่ผมใช้อยู่ ก็มีตัวนี้ขึ้นมาอีกตัวเดียวกันนะครับแต่คนละสีนะครับเนี่ย นี่รอยฟันปงฟันปลานี่มีเพียบ นี่ครับ ของค่ายไหนก็ไปดูเองนะเพื่อนนี่ครับตัวนี้ก็ ยังสมบูรณ์ดีนะครับ มาดูเหยื่อ ดำน้ำบ้างนะเหยื่อปลั๊กนะครับ นี่ อันนี้ก็ใช้ตกชะโดนะครับก็มีผลงานบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เขานะครับ ผมชอบปลา ตีแบบยังไงเวลาน้ำหลากนะครับตีกับป่านะครับก็เลยตัวนี้นะจะไว้ตีจิบนะครับเวลา น้ำลดนะ นี่ ของค่ายไหนก็น่าจะรู้กันดีนะเพื่อนเพราะว่ามีแต่ค่ายดังๆนะชั้นบนเนี่ย นี่ตัวนี้ก็ มาจากค่ายดังเหมือนกันแหละ ตัวนี้ก็ใช้อยู่นะครับ นี่ผมเพิ่มตัวนี้นะเพิ่มกาดเหล็กขึ้นมานะครับเพราะว่าบางครั้ง จากประสบการณ์นี่แหละตัวก่อนผมใช้แล้วปลามันกินตะขอนี้นะครับแล้วมันมาโดน ตัวนี้โดนฟันเขานะ เหยื่อขาดนะครับยังไม่ได้ปลาเลยนะกัด2 ครั้งเหยื่อขาดไปเลยนะครับก็เลย พอได้มาใหม่ก็เลยใส่ ท่อเหล็กไว้สักหน่อยนะอันนี้ก็เป็นชั้นบนนะเพื่อน สำหรับชั้นบนนะครับเดี๋ยวไปดูชั้นข้างล่างหน่อยนะ ครับเดี๋ยวมาดู ส่วนชั้นล่างๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับพวกนี้ก็เป็นปลั๊ก เดี๋ยวนะ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นปลั๊กเหมือนตัวนี้แต่ ดวงเบ็ดเขาจะเล็กนะเบ็ดหักไปแล้วนะครับ เบ็ดหักเพราะอะไรนะครับเบ็ดหักเพราะไปติดตอไม้นะครับแล้วก็ดึงนะครับ สายไม่ขาดนะเพื่อนๆสายไม่ขาดแต่เบ็ดหักนะครับ อันนี้ก็เป็นกบ ไม้กบสายนะครับมัน ใช้ไม่ค่อย ไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นี่ไอตัวนี้นี่ทีเด็ดเลยนะดู นะเพื่อนๆรอยฟันเนี่ยปลามัน ถ้าถึงฤดูกาลหนึ่งที่แบบปลาเขากัดแบบระแวงนะครับพอเขาจะกัดเนี่ยเราต้องชะลอให้เขาดูดไปเลยนะเพื่อนๆดูดลงคอไปเลยนะครับแล้วก็สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ใบพัดข้างหน้าหรือว่าท่อเหล็กข้างหน้านะครับเขาจะดูดสายไปด้วยแล้วก็โดนฟันปลาขาดเรียบร้อยนะ ผมก็ใส่แบบนี้นะครับ มาอันนี้ก็เป็นซาก นี่พวกนี้ก็เวลา ปลาเขาขี้ระแวงเหมือนกันนะเพื่อนแล้วก็จะมีทั้งแบบ1ใบพัด2ใบพัดอะไรพวกนี้นะก็ดัดแปลงขึ้นมาเองนะพวกนี้นะครับนี่ พวกนี้ดัดแปลงเองทั้งหมดนะเนี่ยใบพัดของเขานะครับซื้อลวดมาแล้วก็ดัดซื้อใบพัดมาใส่นะครับ พวกนี้ก็จะเป็น อะไรอะหนอนยางก็ซื้อแบบแค่บางครั้ง บางตัวซื้อมาเฉยนี่พวกนี้นะครับซื้อมาเฉยๆไม่ได้ใช้เลยนะครับ พวกนี้ก็เป็นซากเบ็ดนะครับเป็นซากเก่าของ ชั้นลงมาก็จะเป็นพวกเก็บอะไรเนี่ยพวกทรงพวกสายเก่าอันนี้ก็เป็นน้ำมันนะครับ น้ำมันหยอดรอก จระบีนะครับ ก็ใช้อยู่แค่นี้นะมันเป็นราคาถูกอันนี้ก็ เป็นไขควงที่ พกไว้เผื่อเบ็ดมีปัญหาส่วนช่องนี้ก็จะ สำหรับปลาคอกเนี่ย ก็จะเป็นเหยื่อใหญ่หรือว่าเหยื่อหนักนะเพื่อนช่องนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะเก็บไว้กับช่องพวกนี้ยากก็เลยเอามาไว้ตรงนี้นี่ครับ นี่ก็เป็นผิวน้ำนี่ครับผิวน้ำ2ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้นี่ก็มีประสบการณ์มากมายนะครับเป็น V1 ของค่ายดังนะครับX-Base V1 นะครับนี่ยังเหลืออยู่นะ นี่ครับ ก็นี่พวกนี้ก็จะเป็นเหยื่อใต้น้ำนะตีปลาคอกนะครับ เป็นเหยื่อหนักนะเพื่อนๆเป็นเหยื่อหนักนะครับ นี่ครับ นี่ ก็เป็น spinnerbait นะครับไว้ตีปลาคอกนะครับ ปลาคอกเขาก็จะกินทั้งกัดทั้งผิวน้ำทั้งจมน้ำนะครับเหยื่อใต้น้ำก็กัดนะครับนี่ ดวงเบ็ดโตๆนะครับ นี่ครับ ก็ คล้ายๆว่ายิ่งเราตกไปนั่นเพื่อน ถ้าเหยื่อเรามันไม่ครบทุกตำแหน่งเนี่ย มันเสียดายปลานะครับ อย่างถ้ามันไม่กัดผิวน้ำนะครับก็เอาเหยื่อใต้น้ำนะครับอันนี้ก็ได้มาใหม่นะเพื่อน นี่ครับเป็นเหยื่อผิวน้ำนะครับ ได้มาใหม่มันเป็น2ตัวนะ มันเป็น2ตัวนะครับเป็นโปร ราคาถูก แต่ผมเช็คดูแล้วมันโอเคนะอันนี้ก็เป็นกล่อง หนึ่งก็มีเหยื่อเหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่ตัวนี้ก็ยังมีอีกอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นปลายางส่วนใหญ่นะครับนี่ พวกปลายางหนอนยางนะครับ มีเหยื่อปลั๊กตีกระสูบนะครับนี่ ก็คล้ายๆว่ามีแทบจะแบบครบชุดนะสำหรับปลาเขื่อนนะครับ ข้างล่างก็จะไม่มีอะไรแล้วนะ มีสายนะเพื่อน มีสายมี ก็ ไม่มีอะไรมากนะ มี คงมีครีมมี gripper ก็แค่นี้นะครับเนี่ย นี่ก็คือทั้งหมดที่มีนะครับ เหยื่อแล้วก็กล่องใส่เหยื่อนะครับนี่ครับ เหยื่อกล่องใส่เหยื่อแล้วก็รอฤดูน้ำหลาก ปีนี้เขื่อนอุบลรัตน์น่าจะมาช้าหน่อยนะเพื่อนๆนี่ครับ ก็เป็นหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็เหยื่อที่ผมมีก็มีแค่นี้นะเพื่อนที่ใช้ตกนะครับ มันขาดก็ขาดไปเยอะเหมือนกันนะครับ ขาดไปไม่รู้กี่ตัวแล้วครับ ก็เจ็บมาเยอะ <laughs> ก็ ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็มารีวิวให้นะครับ ส่วนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยว ครับก็สำหรับท้ายคลิปนี้นะเพื่อนๆน้าๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปตกปลาเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีชะโดนะปีนี้ถ้ามันเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวหาคลิป อะไรมาฝากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ส่วนท้ายคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ